สวัสดีครับวันนี้เราผมก็มาพบฟุก KRsmartCar ครับก็วันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาหนึ่งคันครับเป็น Honda Jazz จี เค นะครับผมคันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับได้เป็นรุ่น V Plus ครับผม และที่สำคัญนะครับผมคันนี้นะตอนออกห้างป้ายแดงนะครับราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทวันนี้ครับผมมาอยู่ที่เราครับเหลือเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ได้เป็นสีเทาเข้มนะครับนี่ครับรูปลักษณ์ดีไซน์ด้านหน้านะครับผมก็หล่อลงตัวตามสไตล์ Jazz จี เค นะครับ อ่ะก็ไหนๆเราอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเราก็ให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยครับผม มาครับ แล้วเดี๋ยวลองดูแบบว่าสภาพโดยรอบนะแล้วก็เปรียบเทียบเลขไมล์แล้วก็เปรียบเทียบราคงราคากันดูนะครับผมว่า คุ้มค่าหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวที่ดูรถให้คร่าวๆนะครับผมก็คิดว่าคุ้มนะกับสิ่งที่คุณลูกค้าได้รับไปเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นนี่เครื่องใสๆเลยนะโดยรอบนะครับ น็อตฝากระโปรงจุดต่างๆนะครับผมก็โอเคเลยนะครับผม เบรกเบสมีให้เรียบร้อยนะครับปลั๊กเซนซงเซนเซอร์อะไรต่างๆอยู่ครบครับ แผ่นกันความร้อนนี่ ก็จะมีบ้างร่องรอยนะก็คือตามอายุการใช้งานแต่ว่าเอ่อ บาร์โค้ดอ่าอันนี้บาร์โค้ดใช่ไหมใช่
ใช่
บาร์โค้ดก็ยังอยู่ครบนะครับผมอ่าก็ในส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับเกียร์กล้อง อี ซี ยู แล้วก็รวมไปถึงระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับผมเราก็มีรับประกันให้หลังการขายเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาดูในด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างอันนี้ก็ดูกันที่เรื่องล้อก่อนล้อแม็กนะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ ส่วนยาง มิชลินเลยนะครับผมปียี่สิบสามนะดอก ลึกๆแบบนี้เลยก็คือ สภาพแบบใหม่ๆอ่ะสภาพยางนะครับผมนี่ส่วนยางด้านข้างนี่คืออยู่ครบนะ อ่ายางหนึ่งแปดห้าหกสิบแม็กขอบสิบห้านะครับผม
เหลือ
โอ้ใช้กันยาวๆนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ จี เค เนี่ยเรามีหลายคันให้ได้เลือกนะเอ่อจะเป็นทรงเดิมทรงแต่งทรงซิ่งนะครับมีครบทุกทรงเลยตอนนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของเรื่องปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้นะครับผมทั้งสองด้านนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่ได้ท็อปมากนะครับก็ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงมุมแก้มนะครับผมยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ตรง มุมกระจกนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวแวะมาดูแผ่นเพจแล้วก็โครงสร้างด้านนี้กันนะครับ นี่แผ่นเพจจะเขียวๆแบบนี้เลย รหัสเครื่องก็คือจะเป็น แอล สิบห้า นะครับผมแล้วก็พวกเหล็กตัวตรงตัวถังพวกเนี้ยนะครับอยู่ครบเหมือนเดิม อ่า
อืม
นี่เหมือนแกะไว้รอ
นิ่มๆเลย
<laughs> นี่นะครับ เม็ดอาร์คกลมๆคมทุกเม็ดนี่
อร่อยเด็ด
อ่าใช่ครับผมต้อง Jazz จี เค เท่านั้น อ่ะนี่ครับผมเบาะด้านหน้านะก็จะเป็นงานผ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ลวดลายหน่อยๆนะพี่
ใช่ก็คือทำเป็นลายเขาเรียกว่าลายแบบ
สลัว
ไม่ถึงกับฉลัวเป็นลายที่เขาได้ดีไซน์ออกมานะครับโอเค
ลายขีด
ใช่ครับผมลายขีดอ่าเบาะลายขีดนะครับ
ข้างทางนะ
<laughs> โอเคครับมาดูโครงสร้างด้านนี้กันนี่ครับ ก็คือรถต้องไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับผมตัวถังหรือว่าถ้าเป็นกระบะกับพวกแท็กซี่พวกนี้ต้องปลอดภัยไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวแวะดูล้อทางด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามมาฝั่งนี้เดี๋ยวเปิดฝาถังน้ำมันให้ดูนะครับว่ารถ รองรับน้ำมันอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดพิเศษก็คือของ KRsmartCar เนี่ย เอ่อในส่วนของเรื่องการซื้อเงินสดนะก็คือเราจะไม่ได้บวกแวตเพิ่มค่าแวตเราออกให้แล้วก็ถ้าซื้อเป็นเงินผ่อนก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนทะเบียนพรบภาษีทุกอย่างเรารับจบให้หมดเลยหรือจะอยู่สุดเหนือล่องใต้อยู่ที่ไหน ขอแค่อยู่ในเขตประเทศไทยนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์ส่งเปอร์เซ็นต์ได้ถึงที่ฟรีครับ แล้วก็บางทีลูกค้าก็มีไปเจอที่นู่นที่นี่ที่นั่นมานะครับผมก็มีเรียกเก็บค่าบริการหมื่นกว่าสองหมื่นอะไรเงี้ยไอ้เงินตรงนั้นอ่ะคือเราออกให้ลูกค้าหมดเลยนะครับนี่ของจริงอยู่แล้ว นี่ครับผม ระบบน้ำมันนะครับเติมน้ำมันอะไรได้บ้างก็คือส่วนมากก็เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผมแล้วก็รองรับ อี สิบ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า คือเขารองรับมาอยู่แล้วแต่ถ้าให้แนะนำนะครับผมพวก อี สิบ อี แปดห้า ก็ นานๆใช้สักทีหนึ่งก็ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบใช้ อี ยี่สิบ แบบยาวๆเงี้ยบางทีมันมีผลระยะยาวนะครับบางทีก็พวก พวกหัวฉีดพวก อะไรนะสายน้ำมันอะไรพวกเนี้ยบางทีน้ำมันมันกัดนะครับแล้วก็ถ้าจอดรถทิ้งไว้นานๆพวกค่าออกเทนพวกอะไรพวกเนี้ยบางทีมันหมดมันระเหย ออกไปนะครับแนะนำก็คือเติมเก้าหนึ่งเก้าห้าขึ้นไปก็ใช้กันยาวๆนะครับ ใช่อ่ะนี่ครับด้านท้ายด้านท้ายก็จะมีเป็นงานโครเมียมนะครับผมคาดรอบเลยแล้วก็ต้องขออภัยในเรื่องเสียงนุ่งหน่วงด้วยนะช่วงนี้ นะครับหวัดลงคออ่ะแล้วก็มีเป็นหมวกแก๊ปนะครับผมหมวกแก๊ปหูตกลงมาแบบนี้อ่า เป็นไงครับ แล้ว
เท่ดีนะ
<coughs> ใช่ครับผมแล้วก็ ในส่วนของเรื่องเสาอากาศนะครับผมถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นอะรุ่น S ธรรมดาเลยอะมันจะเป็นเป็นครีบครีบฉลามแบบ fin shark แต่ถ้ารุ่น top ๆขึ้นมามันจะเป็นเสาอากาศตั้งๆแบบนี้ส่วนมากก็คือในรถตัว S อะเขาจะหาเสาอากาศแบบนี้ไปแปลงกันแต่ถ้าในรถกระบะเขาก็จะเอาสายแบบนี้ออกแล้วก็เอา fin shark ไปแปะกันไม่ไม่รู้ว่าเขาทำกันไปทำไมนะ อ่ะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน บางท่านก็ชอบแบบ fin shark บางท่านก็ชอบแบบนี้ไงอ่าชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นี่ด้านท้าย รถคอนเทนต์อยู่แล้วแจ๊ส จี เค นี่ครับ นี่ก็คือทั้งสองด้านมันจะพับได้เหมือนกันนะ นี่ครับ กว้างๆเรื่องของบอร์ดเราก็เคยรีวิวไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดูความสดใหม่ความสะอาดนะครับ ก็แล้วกัน ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สองพันสิบสี่ ดูว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน
มียางอะไรมาให้ด้วยเอ้า
ใช่ครับ
สมัยนี้เขาไม่ให้แล้วนะยางอะไร
ใช่ รถรุ่นใหม่ๆเขาไม่ให้มาแล้วนะ แต่นี้ก็คือในของ ที่เขาแถมมาให้นะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับผมเนี่ยขนยางอะไรยังอยู่ครบเลย อันนี้ก็ทรงอ่ะทรงประมาณแบบล้อเดฟอะนะครับ
เป็นล้อเดฟ โอ้โหยางไม่จริง
ใช่ โอเคครับผม ใช้งานง่ายเก็บง่ายๆนะครับ โอเค อ่ะด้านท้ายก็มีกันประมาณนี้นะครับผมเม็ดตรงเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะ นี่นะครับซีลกาวไม่แตก ไม่เหลวจนเกินไปนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าในเลยนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถแล้วก็ให้ดูพวกเลขไมล์แล้วก็ออปชันข้างในกันนะครับ แล้วเดี๋ยวได้ทะลุมิติลงมาฝั่งนี้อ่า มาครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็คือตรงนี้มันสามารถพับได้นะ แล้วก็ถ้าตอนเอาลงอ่ะก็แรงนิดหนึ่ง อ่ะขออภัยครับ นี่ ประมาณนี้นะครับผมเพราะบางทีแบบว่าถ้าเราต้องเอามือช่วยดึงเหล็กเมื่อกี้นะให้มันมาตรงล็อกนะครับ ก็จะ พับลงง่ายนะครับผม กว้างไหมครับด้านหลัง
ว่าครับร้อยสิบครับ
โอเค อ่ะนี่นะครับผมกุญแจก็จะได้เป็นดอกรีโมทแบบนี้ได้มาหนึ่งดอกนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท นี่
ขึ้นเลยนะบึ้มเลย
ใช่ครับผม เลขไมล์อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสน แปดหมื่นโลนะครับ รถต้องย้ำนะว่ารถมันปีสองพันสิบสี่เลขไมล์แสนแปดก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะเลย
ใช่ไม่ไม่เยอะเลยนะครับผมแล้วก็เรือนไมล์ก็จะเป็น จอฟ้านะครับผมจะเป็นไมล์ฟ้านะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็คือจะแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับผม แล้วก็ระบบพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชัน นะครับผมอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบมือถืออ่าที่เชื่อมต่อมือถือไว้นะครับ จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับผมอ่า สัมผัสได้นะครับผมอ่ามีอ๋อมีแค่นี้นะครับ ก็คือเชื่อมต่อพวกมือถือวิทยุบลูทูธอะไรพวกนี้ เล่นใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ระบบแอร์แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ ปรับเร็วอุณหภูมิได้หรือว่าจะปรับออโต้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมด้านล่างก็จะมีช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องชาร์จไฟนะครับนี่มีให้ครบเลย ช่องวางของเล็กๆน้อยๆวางแก้วนงแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ออโต้ก็จะเป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับผม ใส่เกียร์ถอยปุ๊บกล้องก็จะแสดงผลขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีเส้นกะระยะชัดเจนอ่า เลือกโหมดได้ใช่ครับผมเรียกอันนี้แบบอารมณ์เหมือนเลนส์วายใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็นเลนส์ธรรมดานะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือระยะประชันชิด นะครับผมว่าถอยไปแค่ไหนแล้วมันจะตึ้มตรงฝาท้ายเมื่อไหร่นะครับ สามารถดูได้ เพราะว่ามันในบางที ในบางจุดเราอาจจะมองกระจกข้างไม่เห็น หรือว่าหันไปแล้วไม่สะดวกก็สามารถเลือกโหมดที่กล้องตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อ่ะเก๊ก็จะมีเอกสาร อันนั้นก็คือจะเป็นใบตรวจเช็คของทาง KRsmartCar นะครับ นี่ก็พวก น่าจะเหลือไม่กี่เล่มละ อันนี้พวกนี้ มีสมุดรับประกันแล้วก็ถุงลม ระบบถุงลมนิรภัยนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ ผมก็จะมีเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ คอนโซลนี่คือรูปไปนี่ไม่มีสะดุดตรงไหนเลยนะครับ ไม่เลี่ยมจริง เนี่ยเลี่ยมๆเลยนะครับร่องรอยนี่คือแทบไม่มีเลย ก็ถ้าเปรียบเทียบนะ ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เลี่ยมจริงๆนะครับผมแล้วก็เก๊ะเอ่อตรงนี้ที่วางแก้วเปิดปิดได้นิดหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวพาข้ามมาดูแล้วก็จะมีเป็นระบบ Econ แล้วก็ระบบกันลื่นไถลนะครับ ส่วนฝ้าเพดานฝ้าเพดานก็มีตำหนิตรงนี้ นะครับผมที่ที่เป็นรอยเจิมมาแต่ว่าเราสปาจางๆแล้ว นะครับผมอ่าประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ดูให้แล้วเป็นอย่างดีก็ไม่ได้มีอะไรจุกจิกเพิ่มเติมนะครับ ผ่านแน่นอนครับผมคันนี้แล้วก็ในส่วนของเวลาดับรถนะครับ พอมาจอดปุ๊บรถหยุดนิ่งสนิทใส่เกียร์ พี ก็กดปุ่มดับรถได้เลย แค่นี้เอง นะครับมาเดี๋ยวไปสรุปกันด้านล่างนะครับผมแล้วก็จะได้ดูด้านนี้กันอีก นิดหน่อยนะครับผมอ่าที่นั่งด้านหลังนี่คือขึ้นลงสบายนะความสูงร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ จี เค ก็คือเป็นรถคอนเทนต์อยู่แล้วด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านนี้กันอีกสักนิดนึงนะครับผมก็จะได้สรุปให้ฟังกันนะครับ นี่
เดี๋ยวลูกค้ามาดูด้วยตาเลย
ใช่ครับผมก็ของเรานะก็คืออยู่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับผมช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไป สุพรรณบุรีนะครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมกับ Honda Jazz จี เค ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน มาอยู่ที่เราวันนี้ครับเหลือเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นรุ่น V Plus ครับผมก็สนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้ ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับผมชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ